สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะประจำปักแรกของเดือนมกราคม 2564 นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะขอให้พลังงานของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ10ถ้วย ดีนะไพ่ใบนี้ ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณ happy กับครอบครัวคุณ happy กับสิ่งแวดล้อมรอบข้างค่ะคุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองนะไพ่ใบนี้คุณมีความสุขแล้วไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะอยู่ใน status ไหนก็แล้วแต่คุณมีวิถีทางในการดำเนินชีวิตหาความสุขให้กับตัวเองแต่ขอดูเหตุการณ์ที่คุณพบประสบมาหน่อยสิไพ่6เหรียญโอเคคนคนนั้นมีภาวะของการที่ คบซ้อนก็มีใช่ นะคะ มีภาวะของการคบซ้อนของเรื่องของเพศที่3เข้ามาเกี่ยวข้องคุณอาจจะเป็นคนที่คบกับชายหญิงและมีเพศที่3เข้ามาเป็นซ้อนเข้ากับคุณนะคะ นะหรือทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้คุณเป็นเพศที่แบบ LGBTQ อยู่แล้วแล้วก็มีผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณหรือมีผู้หญิงหรือเพศที่แตกต่าง จากเพศของคุณเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์อันนี้ในกรณีบางท่านบางคน นะคะถึงแม้เป็นความสัมพันธ์รักซ้อนแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ ของคุณที่เจอมาคือเขามีท่าทีที่ อ่อนโยนต่อคุณเนาะนะคะถึงจะแบบมีการว่าคุณพูดจาอะไรแรงๆกับคุณ Ace of Wands แต่ว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์คือเหมือนเขาดีกับคุณทำดีกับคุณเนาะแต่สถานการณ์โดยทั่วไปคือเหมือนเขาทำดีกับคุณแต่ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งดาบมันชัดเจนว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมองถึงอนาคตไม่ได้ยังเป็นความรักแต่ยังไม่ผูกพันนะคะและเขาเป็นคนที่ถือเกมความสัมพันธ์นี้เอาไว้อยู่ในมือเขา คุณเจออะไรกันมาอีกบ้างคะ คู่แข่งในความสัมพันธ์นี้เยอะการตัดสินใจของความสัมพันธ์นี้ยังไม่เกิดขึ้นมีเข้ามาทั้งตัวคุณและตัวเขาด้วยนะคะ สิ่งที่พวกคุณเจอ Five of Cups ค่ะคุณมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะคะแล้วคุณเอง ยังไม่ได้คำตอบจากเรื่องบาดหมางเรื่องนั้นที่เขาทำอะไรกับคุณเอาไว้ไพ่ Temperance บางท่านคุยชาวราศีธนูลัคนาธนูบางท่านคุยกับชาวต่างชาตินะคะคุณมีอะไรบางอย่างในความรู้สึกที่แบบเขาทำอะไรแบบผิดหูผิดตาคุณอะผิดใจคุณคุณไม่ชอบแล้วคุณรอคำตอบนั้นจากเขาคุณอยากได้คำตอบนั้นจากเขาแต่มันยังไม่ได้เนาะบางท่านคุยกับชาวต่างชาติอยู่ทางไกลการติดต่อสื่อสารช่วงนี้ไม่ค่อยจะเสถียรเนาะมันมีเหตุที่ทำให้คุณต้องรอเขา เขาก็ไม่บอกว่าหายไปไหนทำไมเงียบไปอะไรต่างๆนะคะ ราศีกุมบางท่านมีแฟนชาวต่างชาติ ติดให้ระวังสุขภาพเขานะ เรื่องโควิดนะคะบอกให้เขาระวังหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกุมลัคนากุม หนึ่งถ้วยโอ้ยเขาช่วงนี้เหมือนเขามีภาวะที่เหมือน จริงใจกับคุณอะ จริงใจอะใช้คำนี้นะจริงใจกับคุณอะ เขาพูดอะไรหรืออะไรออกไปกับคุณอะเขาพูดอะไรก็แล้วแต่คุณช่วงนี้คือเป็นภาวะที่แบบเขาจริงใจเขาพูดมาจากความรู้สึกของเขาจริงๆเขาจริงใจกับคุณแต่ยังไม่จริงจังเคลียร์นะ โอเค <laughs> หมองงหมอพูดเลยวะ จริงใจกับจริงจัง แน่นอนเขาจริงใจกับคุณเขาพูดอะไรกับคุณตอนนี้คือแบบเขาพูดความรู้สึกจริงแต่เขาไม่ได้จริงจังกับคุณ นะคะเขายังไม่คิดจริงจังกับคุณเขายังอยากรักษาคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์นี้นะ แต่มันเป็น moment ที่ดีอ่ะเป็น moment ที่ดีที่แบบคุณแบบโดนว่าน้อยลงหรือโดนดุน้อยลงเห็นไหม The Empress ตอนนี้คุณเป็นเหมือนผู้หญิงแสนวิเศษในเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ที่ดูดีในสายตาเขาที่เขาแบบ เขารู้สึกดีกับคุณอะนะคะแต่ไพ่ Knight of Wands ก็ออกมาบอกว่าเขายังไม่ได้คิดจริงจังหรอกเขายังไม่มองไปไกลถึงขนาดนั้นเขามองแค่วันนี้กับพรุ่งนี้ประมาณเนี้ยนะคะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะอยู่ในภาวะกี่คนก็ตามนะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ8ดาบเนาะ โอ้ใบแรกก็8ดาบเลย Ace of Pentacles นะจ๊ะแล้วก็7ดาบ Nine of Pentacles อีกใบหนึ่ง ใบสุดท้ายค่ะ Wheel of Fortune ต้องให้เปิดเพิ่ม อ่ะเดี๋ยวเล่าอันนี้ก่อนสถานการณ์นี้ค่ะอย่างที่บอกว่า ไอ้ปัญหาข้อเดียวที่คุณอยากได้คำตอบเนี่ยแหละเขาไม่บอกเขาไม่พูด มันจะเป็นปัญหาที่ทำให้คุณทะเลาะกัน นะคะ ทะเลาะกันแล้วมีการทำประชดประชันกันเกิดขึ้น มันทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้คุณเองอาจจะประชดโดยการที่ไปมีใคร เขาเองก็อาจจะประชดโดยการที่ไปมีใครทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ด้วยเหตุที่ว่า มันทะเลาะ กันในเรื่องปัญหาที่มันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องสำหรับเขาเขามองแบบนั้นนี่คือมุมมองของเขา นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะแบบ นิ่ง ช้า อดทนสุดๆแต่แล้ว Wheel of Fortune ออกมาบอกว่า1เหรียญอ่ะ ปัญหามันแย่อยู่แล้วนะกุมแต่จะมีใครคนนึงวิ่งเข้ามาแทรกกลางกับปัญหานี้อีกแล้วทำให้มันแย่ลงไปอีกบางคน มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้คนอายุน้อยกว่า อาจจะเข้ามาทางคุณหรือเข้ามาทางเขา เข้ามาใหม่เลยอะนะคะแต่ว่าเป็นหนึ่งเหรียญแต่ว่า มันเป็นภาวะที่แบบว่าคนคนนี้ถูกส่งมาเพื่อให้ลองใจทั้งคุณและเขาว่าจะมั่นคง ในความรักกันมากน้อยแค่ไหน แต่ดูแล้วน่าจะทะเลาะกันมีสงครามเย็นใส่กันดูเก้า 9ดาบนะคะ ยังไงก็ใจเย็นๆแล้วกันเนาะ ไอภาวะของรักซ้อนที่มีอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะมีมาเพิ่ม แต่มันเป็นเหมือนแค่บททดสอบเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้มีเกณฑ์ที่จะคลี่คลายแหละ แต่ก็ให้ระวังและใช้สติคิดดีๆตาม step ว่ามันไอคนนี้มันเข้ามาแบบนี้ สถานะมันเป็นแบบนี้ มันต้องทำยังไง เราต้องอยู่ใน status ไหน เราต้องนิ่งไหน เราต้องนิ่งไหม เราต้องทำยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันเรื่องของการงานชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ สี่เหรียญ พึ่งใครยังไม่ได้เนาะ ไพ่ The Moon พึ่งใครยังไม่ได้ด้วยนะคะ ต้องทำงาน เพียงคนเดียวต้องแบบ หาที่พึ่งยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่งานที่คุณทำก็ไม่ถือว่าหนักหนาสาหัสนะ แต่เหมือนก็ต้องคิดคนเดียวทำคนเดียวหรือเปล่า ใช่ไหมนะคะ มีคนเห็นแก่ตัวเยอะอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนบางที่ที่คุณทำอยู่นะคะ ถ้าใคร มีหุ้นส่วนมันก็มีเกณฑ์ที่หุ้นส่วนของคุณจะเผย ธาตุแท้อะไรบางอย่างมาให้เห็นเหมือนกันนะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะ แต่โดยทั่วไปไพ่เหรียญออกมาไพ่สี่เหรียญออกมา Four of Pentacle คุณมีสติแหละและระลึกรู้ได้ว่าจะต้องทำยังไงกับมันกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกในเรื่องของการงานด้วยนะ อันนี้ก็ไปดูกันนะคะ ในบางคนบางท่านเนาะ ทีนี้นะคะ แป้งขอดูการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุม The Tower ค่ะ แล้วก็ The Fool ค่าใช้จ่ายของคุณจะเข้ามาแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่รู้ตัวเลยค่ะ The Tower นะ บางคนเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับบุตรหลานเกี่ยวกับเด็กด้วย แล้วก็ เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะถูก <laughs> หักเงินหรือเปล่า ในเรื่องของการทำงานนะคะ ให้ระวังหน่อยเนาะ แล้วพอคราวนี้ตัวคุณจะใช้เงินไปสเปะสปะเลยไพ่ The Fool นะคะ แต่ว่าไพ่ The Fool ก็ไม่ร้ายขนาดนั้น มันมีเกณฑ์ที่ยังหาเงินคล่องอยู่ แล้วมันจบด้วย King ถือไม้เท้า คือเหมือนกับใช้เงินเละเทะเลยในช่วงปีใหม่ แต่สุดท้ายกลับไปทำงานก็ยังมีเงินเหมือนเดิม นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูกันที่คนโสดนะจ๊ะ คนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ Go outside ค่ะ Queen of Swords ราชินีดาบ ความสัมพันธ์ในรักครั้งใหม่ๆที่เข้ามายังไม่มีเกณฑ์ที่จะ work หรอกเนาะ ให้คุณไปหาประสบการณ์หรือบริหารเสน่ห์ได้ ถ้าคุณอยากจะบริหารเสน่ห์ แต่ราชินีถือดาบเธอเป็นผู้ที่ไม่ค่อยจะสมหวังเรื่องความรักสักเท่าไหร่ นะคะ ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะมี ใครจริงใจเข้ามาในช่วงนี้ให้ระวังเนื้อระวังตัวไว้ก่อนเนาะ สถานะไม่ชัดเจน เห็นไหมความสัมพันธ์นี้ถึงแม้มันพร้อมที่จะหลุดมือได้ตลอดเวลาเพราะมันยังมองไม่เห็นถึงอนาคตเด็กถือเหรียญแต่เขาก็ยังคิดที่จะเก็บคุณไว้คุณก็ยังคิดที่จะเก็บคุณไว้มันจะมีพรข้อหนึ่งที่คุณจะได้จากเขานะคะในช่วงเวลาเนี้ยมีสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้จากเขา นะคะเป็นสิ่งที่เขาจะทำให้กับคุณแล้วกัน นะ คนคุยไม่ชัดเจนเนาะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่คนมีคู่ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ Ace of Cups จังหวะนี้มันเป็น Three of Cups มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับต้องเฉลิมฉลองทำตัวเองให้ happy enjoy กับปัญหาของความสัมพันธ์ของบางคู่บางท่านที่จะต้องห่างกันหรือแยกกัน คุณต้องปล่อยมันเอาไว้ตรงนั้นก่อน8ถ้วย นะคะแล้วจังหวะของเวลาจะทำให้พวกคุณได้กลับมาพูดคุยกันเพื่อตกลง กับทำความเข้าใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่จะต้องมีเกณฑ์ที่ต้องแยกจากในราศีกุมลัคนากุมคนที่เป็นแฟนกัน นะคะแต่ตอนนี้ไพ่บอกว่าให้คุณ enjoy กับสิ่งต่างๆไปก่อนแต่ไพ่ The Strength บางท่านคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ แป้งกำลังจะพูดเลย มันชัดเจนมากว่าตัวคุณเองจะ ถ้าคุณมีเกณฑ์แยกกับแฟนในช่วงปีใหม่หรือมีปัญหาอะไรกันหลังปีใหม่ยังไงเขาก็กลับมานะคะเดี๋ยวเขาก็กลับมา หรือในช่วงปีใหม่ให้ระวังบางคู่ถ้าไม่มีเกณฑ์แยกกัน เรื่องอารมณ์ค่ะรุนแรงมากขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง เหมือนกับไปเที่ยวไป enjoy กันก็ไม่สนุกนะคะให้ระวังเรื่องของอารมณ์อย่าขึ้นอย่าลงบ่อย นะคะนับ1 ถึง 10 โอเคนะก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ ในช่วงปีใหม่นะคะใครขับรถขับลายไงก็ขับให้ระวังนะคะแล้วก็โควิดอย่าลืมนะคะล้างมือบ่อยๆเนาะแล้วก็ใส่แมสนะคะป้องกัน นะคะดูแลตัวเองเนี่ยแป้งเป็นกำลังใจให้มากๆสำหรับทุกคนนะคะอย่าลืมนะการ์ดอย่าตกนะโชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ